สวัสดีค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ชิชิได้ออกมาข้างนอกนะคะ ก็คือไป ไปธุระที่ธนาคารแล้วก็ แวะซื้อของ <laughs> ค่ะ ได้มีโอกาส ประกาศเรื่องราวพระเจ้ากับพี่น้องที่อยู่ที่ ขายของที่ข้างถนน ค่ะ ก็ขอพระเจ้ารับรองในงานประกาศของชิชิด้วย เพราะว่า อยากให้พี่น้องทุกคนได้รับพระพรได้รับความรอดจริงๆค่ะ แล้วก็ชิชิรู้สึกสงสารจิตวิญญาณ พี่น้องทุกคนที่ไม่มีโอกาสรู้จักพระเจ้า เขาต้องเผชิญ เขาต้อง เอ่อ ต่อสู้ เพียงลำพัง จริงอยู่ว่าเขาอาจจะมีครอบครัวมีคนที่เขารัก แต่ดิชิเข้าใจว่าจิตวิญญาณและความรู้สึกเขาเหล่านั้น จะต้องรู้สึก เหน็ดเหนื่อยเป็นบางครั้งอย่างแน่นอน เพราะว่า เราอยู่ในโลกนี้เราก็ มันก็ไม่ง่ายใช่ไหมคะ อ๋อ ขอข้ามถนนแป๊บนึง ก็ ดิชิอยากจะบอกว่า ในขณะที่ดิชิใช้วีลแชร์ ดิชิก็ มีพระเจ้าอยู่กับชิชิแล้วก็เสริมกำลังชิชิเมื่อเช้านี้ที่ชิชิออกจากบ้าน กำลังจะไปธุระธนาคารไปทำขอ statement ก็ ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะในบัญชีธนาคารของพระเจ้า ไม่มีตังเลยจะก็อายเจ้าหน้าที่ พนักงานเหมือนกัน ว่าจะไปขอ statement แล้วก็ ขอย้อนหลังแต่ว่าณปัจจุบันวันนี้มันไม่มีเงินมันเหลืออยู่ไม่กี่ร้อยอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอลงออกจากบ้าน คุณแม่ของแฟนก็ได้โทรเข้ามาแล้วก็บอกว่า แม่ได้โอนตังเข้ามาให้หนูนะ ขอให้หนูไปเบิก ถ้าหนูออกไปข้างนอกได้ก็ขอให้หนูไปเบิกด้วยโอ้ขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะ ก็เมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมาก็ อธิษฐานกับพระเจ้าว่า ขอพระองค์ทรงนำและวันนี้ลูกเชื่อว่าลูกต้อง ได้รับสิ่งดี เราต้องมองทุกอย่างด้วยความเชื่อมองทุกอย่างด้วยก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคทั้งหมดจริงๆเมื่อเราเดินกับพระเจ้าเราต้อง มองทุกอย่างด้วยความเชื่อมองทุกอย่างด้วยสิ่งที่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคแต่เราต้องมองข้ามสิ่งกีดขวางเหล่านั้นทั้งหมด รู้ว่าพี่น้องที่เป็นผู้เชื่อใหม่อาจจะไม่ง่ายแต่ที่อยากจะหนุนใจว่า เมื่อคุณมองด้วยความเชื่อมันจะเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆค่ะ แล้วก็ พระองค์จะทรงทำ แบบที่คุณเชื่อ ใช่ไหมคะในพระคัมภีร์บอกว่าแม้ความเชื่อเราเล็กน้อย นั้น ภูเขาก็เคลื่อนได้ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็ตอนที่ออกจากบ้านมาสักพักหนึ่ง มันก็มีฝนปรอยๆขึ้นมาตอนที่อยู่บ้านก็ไม่มีฝนแต่พอ รถเสียดัง แต่พอออกจากบ้านมาสักพักหนึ่ง รถเข็นที่ใช้อยู่นี้มันก็ช้าด้วย มันก็มีฝนปรอยๆแล้วชิก็กังวลแล้วก็ชิก็พักแวะพักที่ร้านขายดอกไม้อยู่ ที่หนึ่ง แต่เขาก็เจ้าของร้านก็ไม่ได้ถามอะไรชิก็หลบแล้วก็ ชิก็เข้าไปดูที่ร้านขายดอกไม้นั้นปรากฏว่าร้านนั้น เต็มไปด้วยรูปเคารพเต็มไปด้วย ที่ คนพุทธเขาเชื่อกันเนาะไม่ว่าจะเป็น พญานาคอะไรหลายๆเศียรแล้วก็ ที่เป็นตั้งเหมือนกับตั้งสำนักเลยประมาณนี้ค่ะอิชิก็นั่งอธิษฐานในร้านนั้นสักพักหนึ่ง แต่เนื่องจากว่าเจ้าของร้านและคนขายไม่ได้ออกมา คุยอะไรกับชิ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 ก็ไม่ได้พูดอะไร พอเห็นว่าฝนไม่หยุดมันก็ปรอยๆอยู่ดีชิก็เลยตัดสินใจออกแบบนั้น ออกมาที่ถนนแล้วก็มาเรื่อยๆแล้วระหว่างทางนั้นชิก็อธิษฐานบอกพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าค่ะขอให้ฝนนั้น ไม่ต้องตกในแรง แล้วก็ไม่ต้องให้ลูกเปียกเพราะว่าลูกกำลังจะไปธุระ ขอสั่งให้ฝนนั้นหยุด แต่ <laughs> มันไม่หยุด มันไม่หยุดค่ะแล้วก็ อิจิก็มาเรื่อยๆด้วยความเชื่อแต่พออิจิจะข้ามถนนจะข้ามไปอีกฟากหนึ่ง รถก็เยอะระหว่างข้ามก็รอรถนานอยู่ แต่ก็ระหว่างที่ชิข้ามได้แล้ว ครึ่งทางอิจิก็เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งข้ามถนนมาอยู่ที่มาอยู่ที่ทาง ตรงกลางอะค่ะตรงกลาง อิจิก็รู้สึกอุ่นใจว่าโอ้เรามีเพื่อนแล้ว เรามีเพื่อนข้ามถนนกับเราแล้ว แล้วพออิจิก็รอดูรถอีกฟากหนึ่งเสร็จอิจิก็รีบข้าม แล้วอิจิก็ก้มหน้ารีบข้ามแล้วพออิจิเงยหน้าขึ้นมาถึง ถึงริมถนนอีกฟากหนึ่ง ปรากฏว่าน้องผู้ชายคนนั้นมาอยู่ที่หน้าจิจิแล้วก็กางร่มให้ อิจิก็ โอ้อัศจรรย์ใจมากเลยแล้วอิจิก็เขาก็ถามว่า พี่ครับนี่ร่มครับ อิจิก็ ก็มองหน้าเขาแล้วจิก็พูดไม่ออกเลยจิก็ได้แต่บอกว่าไม่เป็นไรมั้งคะ แล้วร่มของน้องล่ะ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรครับผมจอดรถไว้ฝั่งนู้น เดี๋ยวผมก็ไปแล้ว แล้วแล้วอิจิก็ถามว่า แล้วน้องอยู่ที่ไหนเขาก็ด้วยความที่เราอยากรู้อะนะเขาก็เด็กเด็กผู้ชายคนนั้น ตัวใหญ่ๆสูงๆ ผิวคล้ำแล้วก็ ดัดฟันด้วยแต่ว่าหน้าตาเขาดูดีมากเลยค่ะแล้วก็ชิเชื่อว่านี่พระเจ้าส่งเขามาแล้วเขาก็บอกว่าผมอยู่หอแถวนี้ครับ ก็คิดว่าเขาน่าจะอยู่มหาลัยแม่โจ้ แล้วชิก็เลย ขอบคุณเขาแล้วชิก็กางร่มออกมาแป๊บเดียวแล้วชิหันไปดูว่าน้องเขาข้ามถนนพ้นหรือยัง ปรากฏว่าชิไม่เห็นน้องคนนั้น อีกเลย มันอัศจรรย์ใจมากว่าเอ๊ะเราแค่ลับตาแป๊บเดียวเองอ่ะเราแค่หันออกมาแป๊บเราแค่ จะถือร่มแล้วก็ออกมาแป๊บเดียวทำไมเราหันไปดูที่ถนนที่น้องข้ามมาทำไมเราไม่เจอน้องแล้วไง จิก็คิดว่าอันนี้อาจจะเป็นทูตสวรรค์ที่พระเจ้าส่งมาหรือถ้าน้องไม่ใช่ทูตสวรรค์แต่ว่าหรือ น้องอาจเป็นทูตสวรรค์ที่พระเจ้าส่งมาสมมติว่าน้องเป็นทูตสวรรค์ที่เป็นมนุษย์ที่พระเจ้าใช้เขาแต่เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าเขากำลังได้ดูแลและช่วยเหลือลูกสาวของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ นั่นเขาจะได้รับพระพรและการตอบแทนอย่าง อย่างไม่นับไม่ได้เลยทีเดียวอีจิก็ได้แต่อธิษฐานเผื่อน้องว่าขอพระเจ้าอวยพระพรน้องนะคะ แล้วอีจิก็ออกมา ก็ ขอบคุณ สวยมากค่ะ